ดูไอ้บอยทำความสะอาดแล้ว
ถ่ายรูปให้กูหน่อยวะ
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ถ่ายรูปดีกว่า
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ถ่าย
โชว์หน่อยดิมึงโชว์หน่อยดิ
เบสโชว์เบสโชว์
มึงรักเพื่อนไหม
เออ
ช่วยเพื่อนหน่อยไหม
อ๋อมึงทำตัวเองทั้งนั้นเลย
เพื่อนอ่ะ
โอ้เพื่อนกันอ่ะ
นิ่งสัมภาษณ์ใหม่ทีเหนื่อยไหมครับผม
ไม่กูแล้ว
เดี๋ยวกูช่วย พวกมึงไม่มีความเป็น professional เลย
แรกๆมันก็อย่างนี้แหละ
เออแรกๆก็อย่างนี้แหละ
นานๆก็
นานๆก็สับเชาะ เชาะ เดี๋ยวกูนั่งรอ
พรุ่งนี้จะมาสายไหมครับผม
กูจะสายเหี้ย
จิตอาสาว
ทำไปเพราะใจรัก
โอ้ยฮะ
เหมือนมึงมาเร็วอ่ะใครกลัวมา
แต่ก็ไม่โดนเว้ย
เขาไม่จับมือ
บอยพรุ่งนี้จะมาสายไหมครับผม
ไม่มาแล้วครับ เขียนแล้วเขียนแล้วบ้านมึงก็อยู่ลอนดอน
คนละล็อก
ไฟมันเต็มหรือไงไอ้เหี้ยไฟเครื่องบิน
ให้กำลังใจเพื่อน
อ่ะโบย
แค่นี้เดี๋ยวช่วยเลย